ที่หลบฝน เพราะไม่มีใครอยากเปียกปอน
เพราะไม่มีใครอยาก ชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อกุ๋งกิ่งค่ะ ทีมที่หลบฝนค่ะ
ครับชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อนุ่นค่ะ พวกเราทีมที่หลบฝนค่ะ
เรา3ใน4คนเนี้ค่ะ ก็คือเคยเป็นครู Teach for Thailand เนาะอยู่ที่ภาคเหนือกุ๋งกิ่งสอนอยู่ที่เชียงราย แล้วก็นุ่นกับพิมพ์สอนอยู่ที่น่าน ส่วนครูเอิร์ธเนี่ยก็เป็นครูในพื้นที่ที่เรามีโอกาสได้เจอกัน
นวัตกรรมของเราทีมที่หลบฝนนะคะ เราทำเป็นที่หลบฝน Social Sphere ค่ะ ก็คือเปิดเป็นพื้นที่ค่ะ ให้เด็กน่านเนี่ยได้มีพื้นที่ในการสร้างปฏิสัมพันธ์ รู้จักกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะว่าในพื้นที่น่านก็คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนเคยไปน่านอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีพื้นที่สำหรับเด็กเท่าไหร่ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาเฟ่หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เด็กเนี่ยเขาต้องเสียเงินเพื่อใช้บริการค่ะ เราก็เลยเปิดเป็น Open Space ใช้ฟรีให้กับเด็กและก็เยาวชนที่น่านค่ะ
สำหรับผลลัพธ์เนาะเราก็ได้ทำกับกลุ่มทั้งกลุ่มเยาวชนและก็กลุ่มเด็กโดยกิจกรรมของเรามีความหลากหลายเนาะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายต่างๆนะครับอย่างเช่นการฉายหนังสั้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็การที่เราได้ทำกิจกรรมกับกลุ่มของปิดเทอมสร้างสรรค์ในการที่จัดกิจกรรมกับกลุ่มเด็กๆในพื้นที่ที่ห่างไกลในตัวจังหวัดน่านเราได้ลงพื้นที่จริงแล้วก็พาเด็กๆได้ทำกิจกรรมซึ่งเด็กๆที่เราทำกิจกรรมจะเป็นกลุ่มเยาวชนอาสากลุ่มอาสาที่ได้เข้าไปทำกิจกรรมในเชิงพื้นที่ครับผม
ก็ติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็ IG ที่หลบฝนเลยค่ะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ TEELOBFON ก็จะเป็นรูปไอคอนบ้านสีน้ำตาลนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ